พี่ต่ายวันนี้มีสั่งผลิตกางเกงหนึ่งตัวนะคะ
ว่า
เป็นผ้า ยี่สิบสอง เอ็ม ดี ทรงห้าเอส
โอเค โอเคได้
ฝากพี่ต่ายคิว ซี เรื่องวัตถุดิบให้หน่อยนะครับขอบคุณครับ
อ่าอ่า จ้ะจ้ะได้ได้จ้า วันนี้เรามีสั่งผลิตเป็นผ้า ยี่สิบสอง เอ็ม ดี รุ่น ห้า เอส งั้นเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบที่ใช้ในกางเกงแต่ละตัวว่าจะต้อง คิว ซี วัตถุดิบนี้ยังไงบ้าง โอเค เรามาดูกันนะคะ อันดับแรก เม็ดกลาง เม็ดกลางเราจะใช้ทองเหลืองกลึงทั้งแท่ง เป็นทองเหลืองแท้ๆ เพื่อให้มันดูวินเทจขึ้น ให้มันดูวินเทจขึ้น สวยงามขึ้น เมื่อเราได้แบบนี้มาแล้ว กางเกงหนึ่งตัว เราจะใช้กระดุมเม็ดกลางทั้งหมด สี่เม็ด บรรจุลงไป สี่เม็ด ขาที่ใช้เราจะใช้ขาสโกวิล ใส่ลงไป สี่เม็ดกัน เราก็จะได้เม็ดกลาง หนึ่งชุดสำหรับกางเกงหนึ่งตัวนะคะ ต่อไปก็คือรีเวท รีเวทของรุ่นนี้เราจะใช้เป็นรีเวททองแดง หลักการ คิว ซี คือเราจะดูตัวอักษรที่ปั๊มอยู่บนกระดุม ตัวอักษรต้องคมชัดชัดเจน มุมเหลี่ยมต้องไม่มีเสี้ยนไม่มีอะไรทั้งสิ้น จะต้องเรียบแบบนี้ เราจะใช้ทั้งหมด หก เม็ดต่อกางเกงหนึ่งตัว ขาก็จะเป็นสโกวิลเหมือนเดิม ขาเดียวกับเม็ดกลาง
นะคะ ได้หนึ่งชุด
ต่อไปก็คือเม็ดบน เม็ดบนเราจะเป็นเม็ดบนเงิน แท้ๆ เก้าจุดสองห้า เม็ดบนจะต้องเป็นเม็ดบนของแต่ละรุ่นนั้น ซึ่ง ยี่สิบสอง เอ็ม ดี ตัวนี้ก็จะใช้เม็ดบนซึ่งเป็นของเขา ข้างในจะปั๊มว่า Fat PIGER การ คิว ซี การดูรายละเอียดคือตัวอักษรที่ปั๊มต้องคมชัด รอบๆฐานต้องไม่มีริ้วรอย ต้องไม่มีตำหนิอะไรทั้งสิ้นนะครับ รวมถึงตูดของกระดุมด้วย ต้องเรียบร้อย เราก็จะใช้หนึ่งเม็ดต่อกางเกงหนึ่งตัว เราขัดเก็บลายนิ้วเพิ่มความเงางามนิดนึง ใส่ลงไป แล้วก็ใช้กับขาสโกวิล ซึ่งเป็นขายาว จะไม่เหมือนขารีเวท นี่ ตัวนี้ขาจะสั้น ตัวนี้ขาจะยาว จะแตกต่างกัน อ่ะ เราใส่ลงไป วัตถุดิบสุดท้าย คือป้ายหนัง ซึ่งป้ายหนังเราจะใช้เฉพาะรุ่นของเขา กางเกง ยี่สิบสอง เอ็ม ดี ก็จะใช้ป้ายหนังรุ่นนี้ คือทำจากหนังวัวนำเข้าจากญี่ปุ่น แล้วมาผ่านการทำสีให้เป็นสีน้ำตาล ซึ่งสีต้องสม่ำเสมอกันทั้งแผ่น ผ่านการปั๊มนูนด้วยความร้อน มันจะมีการสูงต่ำในนี้ไม่เท่ากัน เราก็จะมา คิว ซี ด้วยอะไร คือดูตัวอักษรชัดไหม การปั๊มลงลึกสวยงามไหม สีที่โดนปั๊ม เอ่อ โดนปั๊มลงไปเสมอกันไหม นะคะ ตัวอักษรถูกต้องชัดเจนของแต่ละรุ่นเสร็จแล้วเราก็จะไปตัดและเก็บขอบให้เรียบร้อย ก็จะได้ป้ายหนัง หนึ่งชิ้นสำหรับกางเกงหนึ่งตัว หลักๆก็คือแค่นี้ เราก็พร้อมไปส่งงานให้กับช่าง ได้เลย ไปค่ะ
โอเคค่ะ หลังจากที่พี่ต่ายส่งวัตถุดิบนะคะ ให้กับทางช่างไปแล้ว นี้เราจะมาดูกันว่ากางเกงที่พี่ต่าย คิว ซี ในเรื่องของวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ย ตัดเย็บออกมาเนี่ย เป็นตัวละมีอะไรกันบ้าง นะคะ จริงต้องเรียกว่ามาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการ คิว ซี ก่อนที่จะถึงมือลูกค้าในเรื่องของกางเกงที่เราจะส่งถึงมือเพื่อนๆพี่ๆนะคะ อันดับแรกเราต้องมาดูกันก่อนว่ากางเกงที่ได้รับมาเนี่ยตรงกับใบคำสั่งไหม บางทีอาจจะเกิดการผิดในเรื่องของการส่งใบคำสั่ง เสียบใส่กระเป๋าหลังผิดตัวมา นั้นเราต้องรีเช็คกันก่อน ตัวนี้ ห้า เอส ยี่สิบสอง เอ็ม ดี นะคะ ดับเบิลยู สามสิบสี่ Serial สามเจ็ดสาม ปึ๊บปึ๊บ โอเค ตัวนี้ถูกต้องนะคะ ผ้ากระเป๋าข้างใน โอเค ถูกต้อง เพราะว่าผ้ากระเป๋ากับ ป้ายตัวนี้นะคะ มันจะต้องตรงกันเหมือนกัน งั้นตัวนี้เรา คิว ซี ไม่ผิดตัวละ นะคะ อันดับแรกนะคะ พอมาถึงเนี่ย เริ่มแต่เม็ดกลาง มีสี่เม็ดนะคะ ตามที่พี่ต่ายส่งไปไหม เม็ดบนถูกรุ่น รีเวทมีทั้งหมด หก เม็ด ก็คือ หก จุดนะคะ มันจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก จุด ป้ายหนัง หนังวัวนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้ เดินลาย โอเค ยี่สิบสอง เอ็ม ดี เราจะใช้วิธีการเดินลายโดยการพันสองเส้นนะคะ สีเหลืองกับสีส้มแบบนี้เลย โอเค เรียบร้อย สวยงามนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาดูความสมบูรณ์ของการตัดเย็บแล้วแหละ ว่าการตัดเย็บออกมาเนี่ย มีความสมบูรณ์แค่ไหน ความสมบูรณ์ก็อย่างเช่นการเย็บไม่บิดไม่เบี้ยว อ่า ตีหูมาตรง แท็กกิ้งมา อ่า โอเค สมบูรณ์พร้อม ได้ไม่ขาดไม่โดดนะ เดี๋ยวเราจะมาไล่เช็คกัน ขออนุญาตเช็คก่อนเลย โอเค กระดุม เมื่อกี้เราดูต่อครบเนาะ แต่อันดับต่อมาก็คือมันจะต้องมีการย้ำค่ะ ในตัวย้ำเนี่ย แบบนี้ เพื่อป้องกันการกระดุมหลุดนะคะ ย้ำเสร็จเรียบร้อย รีเวทหกจุดที่ดูไปมีการย้ำเรียบร้อย แท็กกิ้งเป้าไหมหนอ มีครับ ป้ายหนัง ถ้าเป็นหนังวัวนะคะ เราจะเย็บบนล่าง แต่ถ้าเป็นหนังม้าเนี่ย รุ่นอื่นๆของ PIGER WORKS เราจะเย็บสี่มุม เพราะว่าป้ายหนังม้าเนี่ยมันจะเกิดการบางกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเย็บแค่บนล่างได้ในแต่ละรุ่นนะคะ กระเป๋าหลัง แท็กกิ้งเรียบร้อย โอเค ไม่หลุด หรืออย่างการเดินกระเป๋าหลังนะคะ การเย็บเนี่ย ถ้าถ้าเพื่อนๆพี่ๆสังเกตตรงนี้มันจะไม่มีการต่อได้เลย มันจะเย็บเป็นสี่เหลี่ยม เย็บเป็นเส้นเดียวทั้งหมด แล้วก็เก็บก็ซ่อนได้ ก็ดูว่าซ่อนได้ ถูกต้องไหม ไม่เห็นเสร็จได้ โอเค ตัวนี้สวยงาม ปลายขา เย็บไหม สวยงามไหม นะคะ ปลายขาก็จะเป็นเม็ดๆแบบนี้เลย ตามรุ่นของเขานะคะ แอบเห็น ขออนุญาตเล็มเสร็จได้นะคะ เพราะจริงๆระหว่างตอนที่ช่างเขาตัดเย็บอะค่ะ เขาก็จะมีการเล็มในเรื่องของเศษตรงเศษได้ออกอยู่แล้ว เราก็จะมาดูเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีนึงนะคะ ด้านหลัง ขอสักหน่อยนะคะ โอเค ห่อไม่แตกเรียบร้อยค่ะ อันดับต่อมาเป็นเรื่องของการวัดสเปคแล้วค่ะ ว่าตัวนี้เนี่ยที่ลูกค้าสั่ง ห้า เอส ยี่สิบสอง เอ็ม ดี ไปเนี่ย ดับเบิลยู สามสี่ เนี่ย final แล้วเนี่ยถึงมือไซส์ถูกต้องไหม เดี๋ยวเรามาวัดกันนะคะ ขออนุญาตวัดเอววัดจริงก่อนนะคะ การวัดเอววัดจริง ตามที่พี่ๆเพื่อนๆรู้กันนะคะว่า การเย็บมันจะต้องติดกระดุมนะคะ แล้วก็วัดเส้นรอบวงนะคะ เริ่มจุดไหนจบที่จุดนั้น อันนี้เป็นเทคนิคที่ง่ายมาก บางท่านจะวัดตรงหูแรกก็ได้อะ แต่ต้องจำหน่อยนะ <laughs> ว่าตรงนั้นเราเริ่มตรงจุดไหน วัดเส้นรอบค่ะ ดับเบิลยู สามสี่ วัดจริงต้องได้ สามสิบหก ตัวนี้เรียบร้อยค่ะ สามสิบหก ชืดๆต้นขานะคะ โอเค ต้นขา โอเคค่ะ ตรงสเปคนะจ๊ะ ตำแหน่งเข่าเวลาเราวัดก็คือวัดจากเป้าลงมา สิบสาม นิ้วนะคะ นี่จะเป็นตำแหน่งเข่าตามมาตรฐานสากลเลย แต่ว่าตำแหน่งเข่าของพี่ๆเพื่อนๆแต่ละท่านน่ะอาจจะไม่เท่ากันก็ได้ ก็ไปค่ะ ไปขาก็เช่นเดียวกันนะคะ ไปขาเนี่ยเราจะวัดตำแหน่งที่ สามสิบสี่ บางท่านเนี่ยชอบกางเกงขาที่ยาวมาก สามสิบหก สามสิบแปด เพื่อที่จะไว้พับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าตามสเปคเนี่ยเวลาที่เราวัดเนี่ยเราจะต้องวัด ปลายขาตำแหน่งที่ สามสิบสี่ โอเคค่ะ เรียบร้อย นี่มาความยาว ความยาวตัวนี้จะอยู่ที่ สามสิบห้า หนึ่งสี่ นะคะ เพราะว่าเราจะเผื่อค่าหด ให้ถึงมือลูกค้าก่อนเสมอ ค่าหดผ้าแต่ละตัวมันจะมีค่าหดที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะสามารถทราบว่าในโรงงานของเราเนี่ยมีค่าหดแต่ละผ้าเนี่ยที่แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าหดอย่างของตัวนี้เนี่ยหนึ่งนิ้วกับอีกหนึ่งส่วนสี่ มันก็จะเป็นค่าหดที่แม็กซิมัมเต็มที่แล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นผ้ารุ่นอื่นๆเนี่ยอัตราค่าหดอาจจะน้อยลง ซึ่งเราจะสามารถเผื่อค่าหดไว้ให้พี่ๆเพื่อนๆได้เสมอนะคะ อันนี้ไม่ต้องกังวลไป ยาวไปเราตัดทิ้งได้นะคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ครบถ้วนสมบูรณ์แบบพร้อมส่งถึงมือลูกค้ากันแล้ว นั่นแดน จบการ คิว ซี แต่เพียงเท่านี้นะคะ